สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมช่อง Song Pin channel ครับ วันนี้ก็จะมาเพื่อนครับมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจ้า Lambretta V สองร้อย อีกแล้วครับ วันนี้ก็จะ ลองเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเครื่อง ของ motul นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นตัวนี้นะ นี่ครับ motul เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับผม ก็สำหรับอุปกรณ์ในการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ เปลี่ยนเองที่บ้านก็ได้นะครับผมก็ไม่มีอะไร อันนึงก็ซื้อน้ำมันเครื่องมาก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปประแจนะครับ ประแจ ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ต่อไป กรวยครับ กรวยสำหรับเติมน้ำมันเครื่องเนาะตัวนี้โอเค แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง แกลลอนนะครับ แกลลอนเก่าๆเรามาตัดเป็นเอาไว้รองน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับเนี่ยเนาะโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยไป อ่าเราก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะ แกลลอนเก่าๆนะที่ใช้ตัดแล้วมาลองน้ำมันเครื่องเนาะ แล้วก็ขันนี่ครับ ขันน็อตตัวนี้ครับเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยครับตรงเป็น รูที่เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องออกเนาะครับ ขันเลยอันนี้ก็ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อ๋อ แน่นหน่อย โอเคออกแล้วครับ ก็ เอา ปากแกลลอนให้ตรงนะครับเดี๋ยวมันจะตกลงพื้นเนาะ โอเค ก็ค่อยๆนะครับเดี๋ยวระวังมันพุ่งเนาะ โอเค ออกแล้ว โอ้ดำมากเลย น้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็เป็น ปิด แล้วก็วางไว้สักพักเนาะเดี๋ยวรอมัน ถ่ายออกมาจนหมดนะครับเราก็จะรอสักพักหนึ่ง ใกล้จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เอียงรถหน่อยนะให้มัน มันจะได้ไวขึ้นนะครับเอียงให้น้ำมันมันไหล เอียงก็ระวังนะครับโอ้นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าเราเอียงปุ๊บมาแบบเต็มเลย อ่าเราเอียงให้มันแบบ สักพักนึงให้น้ำมันหยดออกมาไหลออกมาเรื่อยๆนะครับนะ ถ้าเราไม่เอียงก็มันก็ไม่ไม่ไหลออกมานะครับตัวนี้ โอเคเอียงหน่อยเนาะตัวนี้ โอเค ก็ยัง ถือว่าเยอะอยู่นะตัวนี้ หมดแล้วครับผม เราก็รอให้มันหยดให้มัน หยดได้หมดก่อนเนาะทีนี้ น้ำมันก็ไหลหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ผ้า มาทำความสะอาดบริเวณ ตรงรูที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับมันจะเปื้อนหน่อยเนาะตัวเนี้ย เราก็เช็ดนะครับ เช็ดให้สะอาดเลยครับผม เช็ดโดยรอบนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปแล้วก็เอา น็อตนะครับมาขันกลับเข้าไปคืนนะครับ โดยขันก็ ขันเข้าก็จะขันตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับผมตัวเนี้ย มันจะแน่นหน่อยเนาะตอนนี้เราใช้ประแจนะครับในการขัน ไปแล้วเดี๋ยวเราจะมา ขันให้แน่นอีกอีกทีนึง โดยขันก็เอาแค่ตึงมือก็พอนะครับเพื่อนๆอย่าอย่าไม่อย่าอย่าขันให้แน่นมากนะครับเนาะ เอาแค่ตึงมือก็อยู่แล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ ต่อไปเราก็มาเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ เราก็จะหมุนตรงฝานะครับฝาที่ปิด น้ำมันเครื่องนะครับตรงเติม โดยเราหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนออกนะตัวเนี้ย โอเคครับนี่จะจะมีตัววัดระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ก็เช็ดหน่อยนึง โอเคเรา ก็จะเติมในระดับนะฮะตรง ตัววัดมันจะมีรอยหยักอยู่ครับให้อยู่ในกึ่งกลางนะครับผมเนาะ กึ่งกลางของรอยหยักนะครับ ตรงรอยหยักตรงนี้ครับผม โอเคครับ ต่อไปเราก็ใช้กรวยนะครับผมเนี่ย ใส่ลงไปเลย น้ำมันเครื่องเราอันนี้ใหม่ๆเลย วิธีเปิดก็เนี่ยฮะงัดขึ้นก่อน นี่นะครับ งัดขึ้นก่อนนะครับนี่ นะครับ เพื่อนเห็นเนาะ งัดขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนนะฮะ ดึงดึงออกมาก่อนนะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วมันก็จะมีตัวพลาสติกนะฮะอุดไปอีกชั้นหนึ่ง เราก็ดึงเอาเลยนี่ครับ โอเค มันจะมีระดับบอกนะครับน้ำมันอันนี้น้ำมันมัน หนึ่งลิตรนะครับก็เติม ศูนย์จุดแปด นะครับสำหรับ lambretta V สองร้อย หรือหนึ่งสองห้านะครับก็เติมลงไปเลยครับ โอเค น้ำมันก็จะ แดงๆนะครับเหมือนน้ำน้ำแดงเลยครับผม น้ำแดงเลยนะ เติมไปเรื่อยครับจน ในระดับเนาะ ก็ระดับที่เราจะเติมก็ประมาณนี้ครับเนี่ย อันนี้สามร้อยมิลครับตัวนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับขีดนี้นะครับสองร้อยมันจะอยู่ขีดนี้ นะครับผม เพื่อนเห็นเนาะ นี่เลยขีดนี้แหละ เติมเดี๋ยวผมเติมลงไปอีกนิดนึง นะครับน่าจะได้ระดับแล้ว นิดนึงครับ เราก็ต้องตั้งในในที่เรียบๆนะครับดูว่ามันได้ระดับไหน อันนี้ก็ ผมเติมก็ได้ระดับแล้วนะครับผมนะครับ โอเค เรา รอให้กรวยมันหยดก่อนแล้วเราเอากรวยออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาออกเลยนะเสร็จแล้ว เย้ เราก็เช็ดหน่อยนึง น้ำมันมันเปื้อนปากตรงนี้นะครับเราก็เช็ดมันนิดนึง โอเค อ่ะเดี๋ยวผม จะวัดระดับน้ำมันนะครับว่าได้ตามที่เรา ต้องการไหมเนาะทีนี้ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับจะเติมเกินนะ โอเค เราต้องตั้ง ต้องตั้งให้มันระนาบกับพื้นด้วยนะรถบางทีเรา พื้นไม่เสมอกันนะครับ โอเค ได้ระดับแล้ว เราจิ้มลงไปให้สุดเลยนะ เพื่อน โอเคอันนี้ ได้ระดับแล้วครับ โอ้หมดไป เนี่ย จะอยู่ประมาณกลางๆนะครับผมนะโอเค อันนี้ก็ตามมาตรฐานของ ที่เขาให้เติมเนาะทีเนี้ยครับโอเคเรียบร้อยครับผม เราก็ปิดฝากลับคืนนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็หมุน ตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับผม แล้วก็ ให้แน่นๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ